ก็ไม่มีอะไรเดือนหน้าเหลือแค่ manager เหมือนเดิมเหลืออีก2 วันวันนี้พรุ่งนี้2 วัน
ยุคเก่านะฮะดารายุคเก่าแต่ตอนนี้ท่านยังหล่ออยู่นะฮะไม่ใช่ว่าท่านจะเก่าไปด้วยนะฮะเรียนเชิญนะฮะเชิญท่านกำนันนะฮะธีรวัฒน์นะฮะพรพิรสกุลครับเรียนเชิญครับ นำของเราอีกท่านหนึ่งนะฮะพี่ทรงศักดิ์ฮะเรียนเชิญครับพี่ทรงศักดิ์ครับ
สมาชิกนะครับบริษัท Grand Global Innotech นะครับแล้วก็ Grand Global Innotech จำกัดนะครับวันนี้ก็ได้รับ เกียรตินะครับจากทุกๆท่านนะครับให้มามีหลายๆท่านมากๆนะครับเพราะนั้นก็ ต้องขอกล่าวนะครับขอกล่าวต้อนรับอย่าง
ใหม่ที่กำลังจะพลิกวงการตลาดในประเทศไทยนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมีในส่วนของตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำตั้งแต่การวิจัยนะครับมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง network นะที่ชื่อว่า Grand Global นะที่จะรับสินค้าจาก Granity เอามาเกิลที่รับสินค้าจาก GNT มาทำตลาดแบบซิงเกิลทั้งสองบริษัทจะได้รับการ PR
ครับ สวัสดีครับ ผมวรเชษฐ์วงศ์กิจรัตนชัยครับ อยู่ในส่วนของแกนดี้แลบบริษัทแน่นอนครับทำให้ตัวแทนของเราทุกท่านครับ มีความมั่นคง
มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงฮะ
ครับผม ด้วยสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะดังนั้นตัวธุรกิจต่างๆก็ต้องปรับตัวไปด้วยนะถ้าเกิดว่าเราคุยในส่วนของธุรกิจนะที่เป็นโดยเฉพาะในเรื่องของ network ในสมัยก่อนเนี่ย network สมัยก่อนกับ network สมัยนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกันนะสมัยก่อนนั้นเราอาจจะเห็นว่ามันจะกระจายกันอยู่ครับในส่วนของแต่ละจุดในการทำตลาดที่เป็น supply chain มันกระจายกันอยู่นะฮะแต่คราวนี้ในส่วนของแพลตฟอร์มใหม่ที่เราทำเนี่ยของ G4 ก็คือเรารวบรวมทุกจุดที่เป็น supply chain มาอยู่ในระบบของเราเองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาเป็นบริษัท 4 บริษัทยักษ์ใหญ่
อย่างที่ผ่านมานี่ก็ นักธุรกิจทั่วไปนี่ก็มักจะไปจ้างผลิตแล้วก็มาแพ็คใส่กล่องใส่เป็นชื่อของตัวเอง
ครับ
ตรงนี้มันแตกต่างกันยังไง
ตรงนี้ที่เราแตกต่างคือด้วยเรื่องของความมั่นคงก่อนนะครับ โรงงานของเราคือได้เรื่องของมาตรฐานทุกอย่างนะครับ ที่ถูกต้อง แล้วที่สำคัญคือเราทำให้โรงงานของเราเนี่ยทำให้ network ของเรามั่นคง เพราะเราผลิตสินค้าของเราเองนะครับ ควบคุมเรื่องของคุณภาพวัตถุดิบต่างๆ รวมถึงซิงเกิล แล้ววันนี้คือสิ่งที่เราแตกต่างโรงงานอื่น คือเรามีเรื่องของ G Entertainment นะครับ ทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีตัวตน นักธุรกิจของเราก็มีตัวตนเพิ่มขึ้น รวมถึง OEM ต่างๆ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นดาราหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณโน้ตเชิญยิ้ม คุณเจี๊ยบเชิญยิ้มเนี่ย ก็ได้เข้ามาร่วมผลิตกับเราแล้ว
อืม
เรามีสื่อครับในการช่วยผลักดันสินค้าให้เติบโต
อืม
ตรงนี้ครับก็คือเป็นสิ่งที่เราเหนือกว่าโรงงานอื่น
อืมส่วนคุณภาพของสินค้าต่างๆนี่การันตีกับผู้บริโภคใช่ไหมครับ
ครับผม การันตีครับสินค้าของเราทั้งหมดเนี่ยคือไม่ว่าเรื่องของการจดแจ้งต่างๆนะครับ การทำอย.นะครับฮาลาลนะครับ HACCP ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกระบวนการการผลิตที่ ครบสูตรเราก็ถูกต้องได้มาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยทุกอย่างครับผม
ครับก็ในส่วน G Entertainment เนี่ยครับคือเราก็จะผลิตสื่อนะครับครบวงจรให้สื่อเนี่ยออกไปขายของนะครับแทนผู้นำหรือว่าสมาชิกเพราะว่าเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยในธุรกิจ network เนี่ยครับทุกๆคนก็ต้องการผลลัพธ์ที่มันได้แบบว่า เขาเรียกว่าเป็นขวัญกำลังใจนะครับเหมือนรางวัลชีวิตของแต่ละคนเวลาเข้ามาทำ network อะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมมองว่าแต่ถ้าเกิดว่า network สมัยก่อนเนี่ยก็คือการที่ต้องโทรของง้อตื้อแบกของไปขายเนี่ยมันหมดยุคไปละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็เลยต้องเอา ตัวของ Entertainment เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนก็คือเหมือนเราผลิตเซลล์ที่เป็นออนไลน์เนี่ยขายของแทนสมาชิกครับ
อืม อืมแล้วก็มีการคาดหวังยังไงบ้างให้เกี่ยวกับออนไลน์ต่าง
จริงๆแล้วทุกๆสินค้าเนี่ยมันต้องมีการตลาดขับเคลื่อนอยู่แล้วพอสินค้าเกิดทำให้ผู้บริโภคเกิดความอยากเนี่ยสินค้ามันก็จะเดินได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
ๆอืม อืม
เราก็คงเพิ่มเติมตรงนั้นแล้วก็ในส่วน network เนี่ยเราก็จะมีรายการทีวีนะครับผมที่มาช่วยขายของนะครับก็คือเดินเต็ม entertainment ครบวงจร
ครับที่ผ่านมาเนี่ยนักแสดงวงการเคยโดนลักษณะแบบนี้ย้อนหลังไปเนี่ยกลัวไหม
ในเรื่องของอะไรครับธุรกิจเหรอครับผม
ก็ธุรกิจที่ว่าที่ผ่านมานะฮะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าไม่กลัวเลยเพราะว่า
อ่า
ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำอยู่นะครับบนความถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับก็มีการรับรองต่างๆที่เอามาการันตีกับนะครับผู้บริโภคอยู่แล้ว
อืม อืมโอเคโอเค
ครับ